คะ
ส
ย่าสนุกมาก ย่าสนุก สวัสดีค่ะอาน้องวันนี้ปุ้นกับข้าวปั้น เย่จะมาเล่นลูกชิกนะคะ ชิกชิกค่ะ
ให้อาน้องก่อน
นี่ค่ะ
ไปอาบน้ำแป๊บนึง
โอ้โห
จะได้นอน
มาแล้ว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 
หมุนหมุนหมุนให้เล่นก่อนนะ
ไอ้ปุ้ยคือหมุนอะไรเดี๋ยวนั้นมันก็บ่หัน
หมุนแล้วค่ะ หมุนแล้วค่ะ
มันก็บ่หัน
วางวางไม่
ไอ้ปุ้ยหันมาถือข้าง
หมุนหน่อย
หมุนน้อยหมุนน้อยปุ้ยหมุนน้อยด้วย
หมุนเลย
อ้าวทำไมมันหมดแล้วอ่ะ
หมุนหน่อยต้องหมุนจนสุด
โอ้โห ปุ้นสนุกไหมคะ ปุ้นสนุกไหมคะ
อ่ะอ่ะปล่อยแล้วนะ จะปล่อยแล้วนะ จะปล่อยพร้อมกันแล้วนะ
คะโอ้โหคุณย่าสนุกไหมคะย่าสนุกมากย่าสนุกมาก
เลี้ยงไก่แบบนี้ดีเลี้ยงไก่แบบนี้ดีว่า
ไม่ต้อง
ไม่ได้
ต้องเอาให้คุณปู่ดูนะคะบอกว่าคุณปู่เลี้ยงไก่แบบนี้ดีไหมคะ
แต่เขาไม่ขี่พ่อ
จะได้ไม่จะได้ไม่ต้องกินไม่ต้องซื้อหัวอาหารไม่ต้องเปลืองลำค่ะ
ต้องสีข้าวเสีย
ไม่ต้องสีข้าวแล้วก็ไม่ต้องโตด้วยมันตัวเท่าเดิมค่ะเลี้ยงไก่แบบนี้โอเคนะคะ
ไม่ได้กินต้มไก่สักที
แล้วก็ไม่ต้องกินต้มไก่ค่ะ
ข้าวปุ้นข้าวปั้นเลี้ยง
ข้าวปุ้นข้าวปั้นชอบไหมคะ
ข้าวปุ้นข้าวปั้นเลี้ยงไก่น้อยสิบตัว
ชิคชิค น่ารักเนาะ
ทัน
ไหนเอา
น่ารักอ่ะ
ไหนเอาไม่สนใจอย่างคนจะเป็นแต่อันนั้นเฮ็ดดีเลยตลาดหาเห็นอันนี้คนเดียวกันเลย
ฮะอะไรคะ
คุณอยากได้โทรศัพท์ อุ้ย
อุ้ยยุงยุง
มันมาตีเดิน
กัดหัวเขาปุ้นเลยเนาะ
ตายไปหลัง
จัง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  ปล่อยไก่ปล่อยไก่กันเลยว้าวจ้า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 
เอาเป็นยัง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 
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
อ่ะดูดูอ่ะดูไก่ค่ะ
ไก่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 ไว้ไก่ไก่เหมือนพูดเลยเมื่อกี้
โอ๊ยไก่เอาปั้นกันเอาปั้นกันปั้นกัน
ไก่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 
เจ็บนะ เจ็บค่ะ
ไก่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 
ไก่มาเยอะหลายตัวเลย
เก่งมากเลย
หลายตัวเลยไก่
เก่งมาก
อยากได้ไก่ค่ะ
เก่งมาก
อยากได้ไก่ค่ะ อยากได้ไก่ค่ะ
เก่งมากเลยค่ะ
อ๋อกัดขาแม่
ลูกไก่ชอบไหมคะ ลูกไก่เยอะแยะเลย ลูกไก่เยอะแยะเลย จะไปไหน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 
<laughs>
เไป
สนุกไหมคะข้าวปุ้น
ปุ่นได้ ได้ใส่กางเกงตัวนี้เทียเดียว เพราะว่าตัวใหญ่อีกหลายเดือนมันค่อยมาใส่อีกเทีย
สนุกไหมคะ สนุกไหมครับ
ใส่ได้แต่ไอ้ปั่น
สนุกครับ
สนุกครับผม สนุกไหมคะ
สนุกค่ะ
สนุกค่ะ
สนุกค่ะยิ้มหน่อยค่ะ
เฮ้ย ดูสิดูสิดูสิ ทำไมลูกไก่น่ารักจังเลย ป้าไม่เคยเห็นเหมือนกันนะเนี่ย ลูกไก่ไข่ลานแบบนี้ โอ้โห โอ้โห ข้าวปุ้นข้าวปั้นฝากคลิปให้ป้าหน่อยสิคะ ถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืม
ถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe นะคะ
อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์กด subscribe ให้ปุ้นกับน้องปั้นด้วยนะคะ บ๊ายบายบ๊ายบาย
ขอบคุณค่ะบ๊ายบา ย บ๊ายบาย
บ๊ายบา
บ๊ายบายค่ะปุ้นบ๊ายปุ้นบ๊ายบายค่ะ
ย
ปุ้นบ๊ายเออ ปั้นอันดือข้าวปั้น
ตบมือตบมือ
ข้าว ปุ้นค่ะ
one two three one two three one one two three four five six seven eight nine ten เอากันนะเอาข้างหน่อยกันนะเอาข้างกันหน่อยกันนะ เอาข้างหน่อยกันนะเดี๋ยวเอาข้างหน่อยกันนะเดี๋ยว
โอ้วันนี้คนละใส่เลยน่ะเนาะ เมื่อกี้ยังว่าบ่บ่ต่างกันปานนี้
เอาคนเอาคนข้างข้างหน่อยคนกันนะ เอาข้างหน่อยคนกันนะ เอาข้างหน่อยคนกันนะ เอากันนะ บ้าอากำหนำเงินไปเลยอากำหนำเงินเลย เออ เออ เออ